สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ แม่ต้อย แสงทองฟินแลนด์เนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาชมบรรยากาศ สิเอาน้องลงให้เบิ่งมัดเมื่อละ มานี่ มานี่ เหี่ยว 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 มานี่ล่ะ มา นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลง เบิ่ง เบิ่งเลย เนี่ยพี่น้อง อ่ะ เหลง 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 อ่ะ นั่งลง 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 นั่งลงเร็ว นั่งลง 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 เกาหูให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีแฮง เพิ่นมานั่งเฝ้าแม่ต้อยอีกคือเก่านะคะพี่น้อง นั่งลงมาลา เหี่ยว เหี่ยว นั่งลงเร็ว เหี่ยว นั่งลง นั่งลง ไว้ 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 เอาเร็ว เร็ว ไอ้เต้อยากไปไส มาเซาแหบ แหบ แหบ แหบอยู่เนี่ย วะนะ อันนี้นั่งลงละ นั่งลงเร็ว นั่งลง เบิ่ง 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 เบิ่งแม่ต้อยบ่ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ นั่งลงไวไว ไวไว ไว เร็วเร็ว เร็ว นั่งลงเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว พี่ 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 ยังนี่ เนี่ย เนี่ย เร็วเร็ว นั่งลง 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 นอนลง นอนลง ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นอนอยู่โหน อ้ายเพิ่นไปไสบุญ ไอ้เต้สงสัยไปลักอาบน้ำอีกละคือ ไอ้เต้ไปลักอาบน้ำแล้ว น่าอยู่ผู้เดียว อันนี้นะ นะ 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 อันน่ะ อันน่ะ ล่ะคือรูปหล่อแท้นะ ออกมาบัดนี้รูปหล่อคัก ฮะ ล่ะคือรูปหล่อแท้นะ ออกมาบัดนี้ฮะ อันนี้ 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 อันน่ะ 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 ล่ะรูปหล่อคัก ล่ะรูปหล่อคัก ออกมาบัดนี้คือรูปหล่อแท้นะ นอนลง นอนลง แม่สินี่ นอนลงเร็ว นอนลงไวไว ไวไว เร็ว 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 เดี๋ยวไปเอิ้นไอ้เต้มาให้ พุ่นน่ะ หั่นน่ะ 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 นั่นเช้าแหบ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 อยู่ ฮ้อนแท้บ่ หึ หึ เย็นอยู่ ฮัลโหล อันนี้ อะดึง ดึง อะดึง ดึง ดึง อะดึง ดึง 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 อะดึง ดึง ดึง พากันหาอิหยัง พากันหาอิหยัง เต้นอนเล่นดำบ่เต้ มื้อนี้เพิ่นมีหมู่พี่น้อง น้องหิวออกมาแล้วค่ะ น้องหิวออกมาแล้ว หลามีหมู่แล้ว หลามีหมู่แล้ว โอ้ย ไปเล่นน้ำมาแต่ไสนะ หึ เล่นน้ำมาจะใส่นะ ฮัลโหล สุดรอ ข้าวหนึ่งรออยู่ดอกเดียวนี่ จังน้อยก็เศร้ารอ จังน้อยก็เศร้ารอ คุณชายเล่มเล พาน้องไปเฮ็ดหยังบัดนี้ออกมา เหี่ยว เต้เต้ เต้เอาพี่เต้ เต้ น่ะเอา อ่ะเออนี่ล่ะนอนหลุมนอนลงหันละ นอนลงหันละน้องยังบ่หยอก อะล่ะชุดรอ เอาบักลาชุดรอ ลาชุดรอน้องยังบ่หยอก นอนลงหันละบักลาน้องยังบ่หยอก <laughs> อายกับน้องเพิ่นหยอกกัน น้องหยอกเพิ่นหลายเพิ่นละนอนลงปางงางเลยบัด นอนลงปางงางเลยไอ้ตี ไอ้ตีชุดรอ ไอ้ตีชุดรอ อะลอค่ะ อะลอค่ะไปหาอาบน้ำไปอาบน้ำมาแตะใส่บุนี่ มาแตะหลังบ้านได้นี่ คันเพิ่นที่หอนๆแน่เพิ่นสิไปลงน้ำอยู่ในหนองสาพุ่นพี่น้อง ห้ามบ่ฟังดอกเพิ่นนี่ เพิ่นนี่มักอาบน้ำ เหี่ยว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  เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยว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  เอาลูกเอาลูกเอาลูกเอา <laughs> อะล่ะพี่น้อง ตัวเพิ่นว่า ตัวเพิ่นว่าอายหั่นนะเพิ่นน่ะอายเพิ่นที่ทักที่เทียอะล่ะอะล่ะดูดมือแม่เฮ็ดหยังก่อนฮะ ฮะอะดูดมือแม่หยัง ดูดมือแม่เฮ็ดหยัง ดูดมือแม่เฮ็ดหยัง เอาเอาเอา อยากหยอก อยากหยอกอ้าย อ้ายนอนซะก่อนอยากหยอกอ้าย เพิ่นอยากหยอกอ้ายเด่นเนาะ นี่ นี่ เล่นย่วงสิละพี่น้องยามกลางเว้นมา เล่นอยู่ห่มบักม่วงแม่ต้อยก็จะนอนอยู่เปตัวนี้ค่ะเพิ่นก็จะมานอนเล่นอยู่ใต้เปนำแม่ต้อยอยู่จั่งซี้ละประจำ เวลาคือนอนเกยจั่งซั่นนะ หืม เต้เต้ม่อมแม่ม ไอเต้ม่อมแม่ม อันน่ะถอนหายใจ อันน่ะ ถอนหายใจ ถอนหายใจเฮ็ดหยัง คุณชายตี คุณชายหิวไปเล่นน้ำในห้องน้ำนั่น เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว เอาลูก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  ลูกลูก พุ่นน่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง เขาไปเล่นน้ำพุ่นน่ะ โอ้ย เปียกหมด เขาไปลักเล่นน้ำอยู่ในถัง เขาไปลักเล่นน้ำอยู่ในถัง เฮ้ยน่ะ เฮ้ยน่ะ อะไร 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 น้ำมันกินเพิ่นแม่ต้อยก็เอาใส่กะละมังไว้ให้แล้วค่ะ ยามเพิ่นอยากกินเพิ่นก็ไปกินอยู่ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะกลางเว็นจั่งซี้เพิ่นจะบ่อันนี้หรอก เพิ่นจะนอน ขวดหลุมนอนอยู่ใต้ฮ่มบักม่วง ไป ไปนอนไป ไปนอนเร็วๆ เลือกเอาสินอนอยู่ฮ่มใด นอนอยู่ใกล้ๆอ้ายบ่ อ่ะ นอน นอนอยู่ใกล้ๆอ้ายนี่ล่ะ นอนเร็ว นอนลง บ่เจอ บ่เจออยู่หั่นบ่ นอนลงไวๆ ไอ้เต้คือนอนแน่แรงแงงแนวนี้ไอ้เต้ โอ้ย ไอ้เต้คือนอนแรงแงงอยู่แนวนี้แล้ว อันนั้นก็นั่งโซโลอยู่บัดนี้ เต้คือว่านอนดีๆแน่บักหล่า โอ้ พุ้นน่ะ นอนดีๆไว้ นอนใหม่เร็ว เต้ เต้นอนใหม่ไว้ ใช่น่ะ เพิ่นนอนเฝ้าอ้ายเด้อบัดนี้ นอนเฝ้าอ้ายอยู่สองตัวเพิ่น เต้ตัวใหญ่ น้ำหนักหลาย แม่ต้อยยกก็บ่ไหว ลุกมานอนดีๆ เต้ เต้เอ้ย ฮัลโหลเต้ อันนี้ยังนี่ เอา เออ จังซี่นี่แม่ ต้องตั๋ว นอนมาทางนี้ซั่นตั๋ว ไปนอนเอ็ดแนงแงงอยู่ เนี่ย อันเนี่ย นอนเฝ้ากัน เลงเลงเลงแล้วก็เลงเลงเลง ไปอาบน้ำมาเย็นละติ เย็นแล้วก็มานอนเล่นละติ ฮะ เต้ อาเหลเล่เต้ บ่อยากตัวให้เพิ่นลุกพี่น้องคันตัวเพิ่นลุก เพิ่นสิ หยอกกัน ปล่อยให้เพิ่นนอนซะ คุณชายข่อยเพิ่นไปเล่นน้ำมาเพิ่นเมื่อยพุ่นน่ะ คุณซอยเต้ แน่แน่ ขวดคือคัก ขวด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 มา <laughs> มาว่าได้กับพ่อแต่เว้านำหมาติ <laughs>
สองสมุน
เออ อันนั้นหมอหนึ่งได้ผูกไว้ บ่ผูกบ่ได้
มันสิกัดหมู่แม่ต้อย
กัดแล้วกัดหิว ส่วนมากมันสิกัดแต่หิว <laughs>
กัดเขียวมันอ้วน
อ้วนน่ะเวลาสิให้กินอันอาหารต้องขังไว้มันจั่งกิน มันอ้วนนำกินหัวอาหาร อาแล้วมาแล้วแล้ว อาแล้ว เอา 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 อันน่ะ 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 นอนอยู่จั่งซี้ล่ะสองตัวอยู่จั่งซี้ล่ะ ส่วนคุณชายหนึ่งเพิ่นสินอนอยู่พี้แม่ต้อยเอาไว้พี้ค่ะ ก็บ่ต้องว่าให้ น้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นกัดหมู่ เพิ่นกัดหมู่แม่ต้อยก็เลยเอามานอนไว้พี้ค่ะ นอนอยู่แบบสำบาย นอนอยู่แบบสำบาย เพิ่นนี่ต้องเอาไว้พี้ค่ะ เอาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ผมส้น ผมส้นผมก็เลยเอาผูกไว้ น้ำแม่ต้อยก็เอาไว้ให้กับอาหารอาหารแม่ต้อยก็เอาไว้ให้เพิ่นกินคือเก่านะคะพี่น้องแต่ว่าต้องเอาไว้จั่งซี้ถ้าบ่เอาไว้จั่งซี้เพิ่นกัดกันพี่น้องรักษายาก รักษายากค่ะต้องอยู่คนละมุมคนละเกียจั่งซี้ละถูกต้องแล้ว เพราะว่า น้องเต้ กัดขาน้องเต้วังหนึ่งหันกะ เอาไปปัวหมดเงินหลายบาทคือกัน ก็เลยต้องเอาไว้จั่งซี้บัดพออั่น จักหน่อยช่วง บ่ายๆมา แม่ต้อยก็จะเอาน้องหิวเข้าบ้าน น้องหิวกับน้องเต้เข้าบ้านพอเอาน้องหิวน้องเต้เข้าบ้านแล้วจังปล่อยสมคิดค่ะ จังปล่อยสมคิดออกมาเปลี่ยนกันอยู่ อยู่นำกันบ่ได้ คันว่า เขาไปในบ้านว่าซั่น ก็เข้าไปในบ้านแล้วก็ออกมาเวลาเพิ่นออกมาเพิ่นก็จะมากัดกันคือเก่า มันก็เลยเป็นรักษายากก็เลยเอาไว้ไผไว้มัน สมคิดนั่นเพิ่นก็บ่ได้ยากดอก อาหารแม่ต้อยก็จะเอาไปไว้ให้กินประจำ แต่ว่าก็ต้องดูแลแบบนี้ ดูแลแบบนี้ไปซะก่อนค่ะเพราะว่า ออกมาหากันบ่ได้ออกมาหากันแล้วก็กัดกัน เราต้องดูแลแบบ จริงๆจังๆเที่ยวก่อนแม่ต้อย บ่ได้ผูกได้หยังไว้กัดกันจนได้เรื่อง ค่ะ กะ สำหรับคลิปนี้คลิปน้องหิว น้องเต้เนาะค่ะแม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ กะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มื้อหน้าจังพ้อกันใหม่กับแม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้เนาะค่ะ กะขอบคุณหลายๆค่ะที่ เขามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะแม่ต้อย เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะลาไปพร้อม น้องหิวแล้วก็น้องเต้เนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ